วันนี้มี แดดส่องพอดีเลยนะคะ ตรงเลยดวงอาทิตย์ ใครอยากถ่ายรูป ข้างหน้าพระอุโบสถ แล้วก็ มีแดดส่องพอดีเลยนะคะ ไปที่ใบระกาหางหงส์แล้วก็ช่อฟ้าข้างบน สีทองเหลืองอาราม สดใสนะคะ ต้องมาตอนช่วง เที่ยงบ่ายโมง แล้วก็จะได้ภาพที่ชัดๆนะคะ อยากที่จะให้เห็นโบสถ์เต็มๆ กว่านี้หน่อยนึง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพระอาจารย์ยก นิดนึง อ่ะมันได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่า เหล็กเขาเปิดได้แค่นี้ ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เราก็ได้เห็นกันอย่างเต็มตาแล้ว ความจริงแล้วรั้วนี้เพิ่งติดตั้งเมื่อวานเองค่ะ รั้วของทางบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างฟันไว้หนึ่ง เขาได้ ยกออกไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ค่อยๆออกไปทีละส่วน ทีละส่วน แล้วเมื่อวานนี้ก็จาก แผ่นหินเนี่ยค่ะ ที่ใช้เป็นทาง แล้วก็ ขนย้ายออกไปแล้ว โล่งเลยนะคะ โล่งจริงๆ ของอะไรที่ว่าเป็นของฟันไว้เนินหรือว่าที่ใช้ในการก่อสร้าง ตอนนี้ ขนย้ายออกไปหมดแล้ว ที่ต้องมีรั้วกั้นอย่างนี้ก็เพราะว่า เป็นการกันให้คนที่เข้าไปถึงตัวพระอุโบสถได้ง่าย เพราะไม่งั้นแล้ว แทบจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ หรือสองร้อยเลย ช่วงอันนี้กลมแล้วกว้างแล้วก็ทางแถบของหลังอุโบสถนั่นอีก คนก็สามารถที่จะเดินได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะ แต่ว่าเป็นการที่ เอ่อบอกสักนิดนึงว่าอย่าเข้ามาใกล้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการที่ว่าป้องกันไปก่อน เพราะตรงนี้ก็ปิดได้ รั้วฟันไว้หนึ่งออกไป แต่รั้วตรงนี้นะคะ ในวิธีการที่ต้องดูแลรักษาแล้วก็ปกป้องพระอุโบสถ ซึ่งเป็นของส่วนรวม ซึ่งเป็นของผู้มีจิตกุศลและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ที่อยากจะให้สิ่งนี้เป็นเอกลักษณ์ ของสัมพันธไมตรีระหว่างไทยและเนเธอร์แลนด์ สี่ร้อยสิบห้า ปี และแท้จริงแล้ว เวลาก็ยังต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ชั่วลูกชั่วหลาน ชั่วกับชั่วกันเลย เพราะโบสถ์ตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว เป็นโบราณวัตถุ อาจจะมีการเสื่อมไปตามสภาพของวัตถุที่ใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดิฉันก็เชื่อว่าโบสถ์หลังนี้จะอยู่คู่พุทธศาสนิกชน หรือท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยไปเมืองไทย ก็ได้เห็นถึงวัฒนธรรมของไทยเรา โดยสำคัญก็คือจากที่รูปแบบอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของพระอุโบสถแห่งนี้ เป็นที่ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ก็ได้เห็นว่าตั้งแต่เขาเก็บของออกไป ก็คนที่มาทำบุญที่นี่ก็จะต้องอดไม่ได้มายืนถ่ายรูปเก็บภาพในลักษณะตอนนี้ไป มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งดิฉันถ่ายรูปเนี่ย วินาทีช็อตนี้ถ่ายเวลาอื่น แม้กระทั่งวินาทีถัดไป มันก็เปลี่ยนไปด้วยองค์ประกอบในรูปลักษณะนั้น แต่สวยงามค่ะ เห็นแล้วก็ทำให้จิตใจมีความสุขอย่างประหลาดขึ้นมาโดยที่ว่าเราไม่ต้องการสิ่งประกอบอื่นมาประกอบด้วยเลย แค่เห็นโบสถ์ตรงนี้นะคะ ก็จิตใจมีความสุขมาก เพราะฉะนั้นการเห็นอะไรที่ทำให้จิตใจเรามีความสุขโดยอัตโนมัติ โดยสัญชาตญาณเหล่านี้ อย่างถ้าเรามีแก้วใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นถ้วย หรืออาจจะเป็นภาชนะอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าใส่ของได้ และเราใส่ของลงไป ใส่ของลงไป แก้วไม่ว่าเราจะใส่อะไรไปเนี่ย มันก็จะย่อมเต็มได้ ณ จุดหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราเองเป็นผู้กำหนดว่าเราจะใส่ อย่างเช่น น้ำอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งว่าน้ำมีความสำคัญต่อร่างกายเราใช่ไหมคะ ทุกๆอย่างเลยจะมีส่วนประกอบที่เป็นน้ำอยู่ในนั้น อาจจะมากอาจจะน้อย แต่ว่าน้ำนี่ขาดไม่ได้เลย เราใส่น้ำเข้าไป อันนี้เราจะเอาส่วนอื่นมาใส่ เอาเชอรี่มาใส่ มันก็ใส่ไปได้ น้ำมันก็จะล้นออกมาจากนอกแก้ว ถ้าเผื่อว่าน้ำหนักของเชอรี่มีมากขึ้นมากขึ้น เพราะมันหนักใช่ไหมคะ น้ำมันก็ลดน้อยลงน้อยลง แล้วก็ล้นแล้วก็ออกไปด้านนอก เพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจได้ว่าสิ่งที่ มีอยู่ ถ้ามีสิ่งอื่นมาแทนที่ สิ่งที่มีนั้นมันก็ย่อมได้รับความกระทบกระเทือน แต่ว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเชอรี่ไม่ใส่อ่ะ เก็บก็ไม่ได้นาน ยิ่งใส่ไปในน้ำแล้วด้วยเนี่ย มันก็จะเน่าไม่อร่อย ใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าใจได้ว่าถ้างั้นไม่ใส่หรอก ใส่แต่น้ำเฉยๆกันแล้วกัน เวลาที่มีความกระหายหรืออยากดื่มน้ำ น้ำก็จะช่วย เอ่อ ได้ดีกว่าเชอรี่ ถ้าเข้าใจเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ใส่แต่น้ำ ใส่แต่น้ำ และในแก้วนั้นก็คงมีแต่น้ำ ที่เราสามารถจะใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นแล้ว มีสิ่งหนึ่งถ้าสิ่งอื่นมาแทนที่ สิ่งที่มีก็ย่อมน้อยลงหรือหายไปในที่สุด อย่างอุโบสถนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้มีเป็นรูปธรรมให้เห็นกันชัดๆเลย และในการที่จะคงให้สวยงาม คงให้สภาพที่มีอยู่นี้ได้รับการพัฒนาบำรุงรักษาใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการดูแลที่ดี เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะ โดยเฉพาะดิฉันเองภาคภูมิใจมากที่โบสถ์มาตั้งณที่แห่งนี้ที่วัดพุทธวิหาร หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเลยนะคะ เปลี่ยนไปเพราะโบสถ์หลังนี้ ชีวิตก็เปลี่ยน บางทีแล้วคิดดิฉันก็คิดว่ามันก็แปลกดีเหมือนกัน แล้วถ้าเราไม่มีโบสถ์นะคะ ที่ผ่านๆมาก็ไม่มี แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่เป็นพระคุณเจ้า หรือว่าเป็นองค์พระประธานนะคะ ในโบสถ์ หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เรามาร่วมกัน การทำบุญ การเวียนเทียน ทอดผ้าป่า แห่กฐิน ตรงนี้ก็ใช้เป็นสถานที่ในการเวียนเทียนหลายครั้งเลยนะคะ ในช่วงที่อากาศดีๆแบบอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราได้สิ่งที่มีค่า ซึ่งไม่เคยได้ เอ่อ คาดคิดมาก่อนเลยว่าเราสามารถที่จะเห็นประจักษ์แก่สายตาเราได้ ณ ที่แห่งนี้ ต้องขอสาธุอนุโมทนาขอบพระคุณในทุกๆดวงจิต กุศลและศรัทธา แล้วก็ได้มาร่วมสร้างให้โบสถ์หลังนี้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริงๆ สาธุค่ะ ในวันนี้ดิฉันเคยแจ้งให้ทราบแล้วว่าจะมีการส่งมอบอาคารโบสถ์หลังนี้ ก็หมายถึงว่าเป็นการสิ้นสุดในการก่อสร้างตามกฎหมาย มีการเซ็นชื่อนะคะ ชื่อส่งชื่อรับ
Kunt u
Met je hand, met je vinger.
met, met de vinger kun je, ja, met de vinger kun je een handtekening zetten.
Ja. Met zijn vinger.
ใช้ใช้นิ้วใช้นิ้วเซ็นชื่อตรงนี้ อย่าเซ็นเร็วเซ็นช้าๆ Gelukt?
Dankjewel. Dat was hem.
Ja.
Geweldig.
En over een week of twee de tweede helft.
Ja, dan komen we nog een keer.
แต่ทั้งนี้เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ทางการทางพิธีการทางด้านเอกสารได้เสร็จไปแล้ว แต่ดิฉันก็ได้ยินเหมือนกันว่าทางผู้รับเหมาก่อสร้าง คนที่เป็นหัวหน้านะคะ คุณซันเดอร์ ก็ได้บอกว่ามีหลายจุดเหมือนกันที่ว่าจะทำให้สำเร็จเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงในแง่นั้นจุดนั้นประเด็นนี้ ซึ่งก็แสดงถึงความรับผิดชอบของเขา แล้วก็เขาเป็นมากกว่า คนทำงานที่เสร็จแล้วเสร็จเลย แต่ว่าเขาก็ยังคงจะทำให้เรียบร้อยอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน่ารักมากเลยนะคะ ที่มีความรู้สึกที่อยากจะทำให้มันสิ้นสุดจริงๆ ไม่เพียงแต่ว่าการเซ็นชื่อในเอกสารเท่านั้น ก็ดีใจนะคะ ที่ได้มาเห็นและมาเก็บภาพณโอกาสสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุด เป็นเพียงแต่ว่าการเซ็นเอกสารส่งมอบกันเท่านั้นเอง มีความประทับใจ เพราะว่าเห็นเขาเอ่อกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยในส่วนนั้นในสิ่งที่ทำในงานที่ได้รับมอบหมาย เขาก็ทำแบบสุดๆและดีที่สุดแล้วก็เต็มที่เหมือนกัน
Toen, uh, toen wij benaderd werden door jullie uh, om, uh, om dit te mogen bouwen, ja, is dat natuurlijk best wel een voorrecht, zeg maar, om zoiets speciaals te doen. Kijk, wij als bouwbedrijf maken natuurlijk heel veel gestandardiseerde uh, uh, dingen. En als je dan een tempel mag realiseren, ja, dat is wel heel bijzonder. En het is ook een heel mooi uh, traject geweest, waarin we, nou ja, samen met de monniken, hè, ik bedoel de ornamenten die nu uh, op de tempel zijn gemonteerd, uh, ja, dat is wel, was wel heel bijzonder om dat samen met elkaar te doen. En uh, ja, ik ben trots uh, op hetgeen wat we hier met z'n allen uh, gerealiseerd hebben. En ik hoop dat jullie de komende jaren hier ook heel veel, uh, heel veel plezier van uh, zullen hebben. Het is in ieder geval mooi geworden, maar het wordt nog veel mooier, naar ik heb begrepen, van binnen.
ก็คอยติดตามคลิปนะคะ มีอย่างละเอียดเลย ก็จะได้เห็นกันว่ามีเนื้อหา เอ่อ ในการส่งมอบ พระอุโบสถหลังนี้กันอย่างไรบ้าง